ตอนนี้ คนอีสานมานากินเพิ่นกำลังแบกนาคขึ้นมาเนาะครับเนาะ FC เฮาเพิ่นกำลังแบกนาคขึ้นมานะครับเนาะ เพิ่นกำลังแบกนาคขึ้นมานะครับเนาะ เพิ่นกำลังจะขึ้นโบสถ์ นี่คือนาคเดชนะครับนาคเดช นาคเดชนะครับ นาคเดชนาคน้อย นาคน้อย นาคเดชนะครับเนาะ ครับ FC เฮาครับขอขอบคุณครับที่ มื้อนี้เป็นมื้อบุญบวช ตรงกับวันที่1 มกราคม 2564นะครับเนาะ บรรยากาศในงานบวชมื้อนี้นะครับเนาะ บรรยากาศงานบวชมื้อนี้ นาคเพิ่นกำลังสิขึ้นมาบวชนะครับเนาะ ครับแขกที่มาในงานบวชนะครับเนาะ แขกมาในงานบวช
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
<laughs> ไม่เอามาเลย
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กาสะ วันทา วันทามิพันเต
ตอนนี้เพิ่นกำลังสิขึ้นบวชนะครับเนาะ
พัทธเสมายัง
FC เฮา
โพธิรุขัง เอติยัง สัพพเมโทสัง ขมัทเมพันเต ทุติยปิ วันทามิพันเต พัทธเสมายัง โพธิรุขัง เอติยัง สัพพเมโทสัง ขมัทเมพันเต ตติยปิ วันทามิพันเต พัทธเสมายัง โพธิรุขัง เอติยัง สัพพเมโทสัง ขมัทเมพันเต
ครับ ตอนนี้นาคเพิ่นกำลังสิขึ้นมานะครับเนาะ นาคเพิ่นกำลังขึ้นมาแล้ว ครับนาคกำลังขึ้นโบสถ์ครับนาคกำลังขึ้นโบสถ์นาคน้อยนาคนาคเดชขึ้นโบสถ์แล้วครับ FC เฮาขอให้กำลังใจ คนอีสานมาน่ากินนะครับ
โยมเดี๋ยว
ให้กำลังใจคนอีสานมาน่ากิน กดไลค์กดแชร์กด Subscribe
โอ้ยจะเถิบจะตั้งซ้าย
บรรยากาศก็เสียงดังแหน่จังหน่อย
แต่ผ้านี่มาจับไว้มาจับไว้มือนี่จับซ้าย มาจับซ้ายจับซ้ายจับมือซ้ายเขา ไปอยู่ข้างนี้
เพิ่นกำลังจูงแขนนาคขึ้นมาครับนี่ตอนนี้เพิ่นกำลังจูงแขนนาคขึ้นมานะครับเนาะ ขออนุโมทนาบุญกับเพิ่น ครับ ช่างบัติบ้านหินขัน คนอีสานบ้านนาหากินนะครับ พ่อแม่ของนาคเพิ่นกำลังจูงแขนเข้าโบสถ์นะครับเนาะตอนนี้เนาะ ครับ พ่อแม่ของนาคเดชกำลังจูงแขนเข้าโบสถ์
ไปดิเขาลงไปไปดิ
คนอีสานบ้านนาหากินช่างบัติหินขันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมเลยนะครับตอนนี้เพิ่นกำลังเข้าโบสถ์นะครับแต่ว่าก็สิใช้เสียงเงียบแน่ผมสิขอ ปิดการ
คือว่าพ่ายเอาแล้วลุงเธอก็ได้
ถ่ายนะครับ
โอ้ยบาหอดบาทแล้วลุงเธอก็จะพ่อบ่ได้ พ่ายเอาก็บ่พ่าย
พอนาคเพิ่นนะครับเนาะนี่พอนาคเพิ่น ครับ ท่านผู้ใหญ่เพิ่น กำลังขึ้นนะครับเนาะ
พวกเจ้าถือหาไว้เพิ่นสิมาเอาอีกเสื้อ
โอ้แตนก็พ่อแตนครับ FC เฮา
บ่ได้จังให้เพิ่น
แตนก็พ่อแตน
ไกลเพิ่น
แตนก็อยู่ตอนคนเขา
พา คุณบ้านเราบอกว่า
ครบแล้วเนี่ย ครบแล้ว ครบแล้ว3 ชุดแล้ว
ผมก็คนก็เต็ม คนเต็มผมเลยบ่ได้เข้าไปถ่ายนะครับเนาะ ผมบ่ได้เข้าไปถ่าย คนเต็มโบสถ์ ให้ผู้ปกครองนาคเพิ่นเข้าไป
ได้แน่นี่
ถ่ายแล้วบอก ครับบรรยากาศในบริเวณในโบสถ์นะครับนี่ บรรยากาศบริเวณในโบสถ์กับเสียแบบมืดๆแน่จักหน่อย เดี๋ยวกำลังส่งมอบนาค เข้าไปในโบสถ์นะครับผู้ปกครอง นาคเพิ่น
มาจาก นำได้ไอ้ซ่องแม่นบ่ได้
ครับเพิ่นเข้าไปในโบสถ์เรียบร้อยแล้วครับ เพิ่นเข้าไปในโบสถ์เรียบร้อยแล้ว ต่อไปนี้ก็จะเป็นพิธีมอบนาคแล้วก็บวชเณรแล้วก็มาบวชพระอีกรอบหนึ่งนะครับเนาะ ครับ ก็ ขอให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับเด้อ ให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์ คนอีสานบ้านหากินช่างบัติบ้านหินขันนะครับผมครับครับขออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมนะครับเด้อขอขอบคุณครับต่อไปผมก็ พละฮอดบ้านเฮาจังสิได้ถ่ายอีกนะครับเนาะขอขอบคุณครับ